สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บแป๊บจ้าวันนี้แบบจะออกไปโบสถ์วันนี้คนในโบสถ์จ้าต่างรวมตัวกันเอาอาหารคนไหนทำอาหารอันไหนสะดวกเอาอันไหนไปก็คือพากันเอาอาหารไปรวมกันจ้ะเราหลังจากทำพิธีเซตในโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็พากันไปกินข้าวไปกินขนมไปกินอาหารอะไรต่างๆเนาะที่ผู้คนพากันนำไปรวมกันจ้ะส่วนของแหววแหววทำข้าวเหนียวมะม่วงแล้วแหววก็ทำอ่าต้มโจ๊กด้วย เพราะว่าไข่ไก่ก็บ้านแหววเยอะเนาะแดนๆไข่ไข่ไก่แหววมาตั้งร้อยกว่าฟองอ่ะเราก็เลยเออนึกเมนูได้ทำต้มโจ๊กใส่หมูสับแล้วก็เจียวกระเทียมหอมๆแล้วก็ใส่ลงไปในในโจ๊กจ้ะ แหววน่ะให้บิลลี่น่ะขับรถเอาไปที่โบสถ์แล้วจ้ะแหววเพิ่งแต่งตัวเซ็ตเมื่อตะกี้เนาะแหววก็จะขับรถตามไปทีหลังจ้ะนี่เดี๋ยวแหววจะพามาดูในครัวแหววรกจริงๆนี่จ้ะที่แหววทำข้างเอาไว้อะไม่มีเวลาล้างจ้ะเดี๋ยวแหววจะต้องออกไปโบสถ์กลับมาจากโบสถ์แล้วแหววถึงจะมาล้างจานเนาะเราจะให้ดูมะม่วงที่แหววซื้อมานี่คือเสียกินไม่ได้จ้ะ เนี่ย มะม่วงอยู่ที่เนี่ยไม่อร่อยเหมือนกับเมืองไทยเราเลยดูอุตส่าห์แบบซื้อมา มันอันนี้ก็แข็งเปิ๊กมันไม่ซุกขนาดแบบเอามาบ่มแล้วนะเนี่ย อันนี้ก็คือเปรี้ยวจ้ะไม่อร่อยแบบก็เลยได้หั่นไปจริงๆแค่สามลูกจ้ะแบบก็เลยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอาเนาะเราทำเป็นชิ้นใหญ่ไม่ได้เดี๋ยวยังไงพอไปถึงโบสถ์แล้วอะจะให้ดูว่าอาหารที่แบบทำไปหนาตาเป็นแบบไหนแต่เสียอย่างเดียวจ้ะมะม่วงของแบบนั้นมันออกเปรี้ยวเปรี้ยวหวานมันไม่ได้ออกหวานเจี๊ยบเหมือนกับบ้านเราใช่ไหมเพราะว่ามะม่วงที่เนี่ยมันไม่อร่อยเหมือนมะม่วงเมืองไทยเราจ้ะเดี๋ยวยังไงตามไปกันเลยจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวแบบไปโบสถ์ก่อนน้องชบาไม่ได้ไปโบสถ์จ้ะนางรู้สึกไม่สบายเหมือนเป็นหวัดเนาะแบบก็เลยบอกว่าให้อยู่บ้านก็มีแค่น้องเจนาต้าก็แบบแล้วกับบิลลี่ที่ไปดูนางสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะลูกอมพวกช็อกโกแลตต่างๆที่ได้มาจากไปเคาะประตูบ้านคนในวันฮาโลวีนเนาะเมื่อคืนเนี่ยดูได้มาเต็มถุงจริงๆจ้ะเยอะจริงๆเนี่ย ได้มาเยอะเลยถุงใหญ่ๆเนี่ยขนมมีแต่แบบว่าชิ้นใหญ่ๆเลยพวกช็อกโกแลตพวกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย คนเขาให้มา ไปเคาะประตูบ้านคนไง เนี่ย พวกขนมเต็มถุงเลยเดี๋ยวยังไงบอกขอตัวออกไปบวชกันก่อนจ้ะ วันนี้แดดยังแรงเลยจ้ะแต่ว่าลมก็แรงเหมือนกัน เย็นๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้ร้อนมากหรือหนาวมากเนาะอากาศกำลังอ่ะสบายๆเลยจ้ะ พิธีในโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวมาเอากะทิ เดี๋ยวมาเอากะทิจ้ะเดี๋ยวก็จะเข้าไปในโบสถ์แล้วก็จะไปอ่าจัดเนาะจัดเตรียมอาหารจ้ะ น้องเจนตาเดินมาเอา ขนม เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโรงอาหารกันจ้ะ เราเดินเข้าไปในโรงอาหารกันจ้ะ
Well, they already have one.
โอเค น้องเจเนต้าเขียนป้ายให้จ้ะ นี่จ้ะซุปของแหวว ข้าวต้มจ้ะข้าวโจ๊ก ใส่หมูใส่ไข่
Ah, it's
ช่วยกันทำของหวานจ้ะตักของหวาน บิลลี่แล้วก็น้องเจนาต้า เราทำข้าวเหนียวมะม่วงจ้ะ นี่เดี๋ยวจะเอาช้อนด้วย เนี่ยเดี๋ยวช้อนเล็กๆนี่จะมาใส่ เราเตรียมของเองมา เราเตรียมของมาจากบ้านจ้ะ เสียบใส่ช้อน Honey, can you do this? Thank you.
This was intended to be the focal point, but when we set up the tables, we were thinking of seating everyone instead of a focal point. So those who made the Catholic Strong campaign possible and who brought it to fruition. Okay, so just to understand that as we recognize, right? And um, for example, even the food pantry, I was supposed to have breakfast with you on
เขียนป้ายให้แม่ใหม่จ้ะ นาง นางลืมเขียนไปว่าเอ่อของหวานไทย Thank you.
Blandino table. Don't miss all our hidden treasures. We've got refried beans, we've got rice, and then we have an awesome rice soup.
Sausage and peppers, and then chicken parm.
Okay. Bye, Bill. Uh,
You want a little plate?
Natalie, Flickinger, Taberna table up.
Mm. So good.
น้องเจนตากินของหวานจ้ะ
Uh, my son. Jenny just moved out. She moved to Philly. She's going.
Nada.
Sorry. Yeah. Where's it going in there?
Because um, they represent um, heaven and the saints. So those all the people who have done so much here. And so by speaking just about the Catholic Strong, we're not excluding all. Thank you enough for supporting us in this endeavor. And here it is, Peter. Thank you very much.
Well, thank you, Father. Um, you know, uh, every flock needs a really good shepherd. Uh, we're in a bank account. Mike found ways to make it happen with his own office. Thank you, Mike, and your son. And, uh, uh, Jane,
Jane, would you come up and thank you. Remarkable theme.
พออาหารเหลือจ้ะทุกๆคนก็พากันแบ่งกันกลับบ้านจ้ะ แล้วก็เอากลับบ้านไปให้น้องชบาด้วย นี่จ้ะ และอาหารในกล่องไปให้น้องชบาจ้ะ ทุกๆคนเขาก็แบ่งอาหารใส่ในกล่องกันใครอยากได้อะไรก็เอาใส่ในกล่องกลับบ้านจ้ะ กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะขนของเข้าบ้าน ขนมของเราข้าวเหนียวมะม่วงหมดเกลี้ยงเลยจ้ะ ไม่เหลือเลยหมดเกลี้ยง เดี๋ยวขนกล่องเข้าบ้าน ส่วนข้าวต้มจะเหลือนิดหน่อยจ้ะ เราทำไปเยอะเลยทำไปต้มไปทั้งหมดน่ะเราต้มทั้งหมดน่ะสี่หม้อ เราได้ขนมคุกกี้เนาะที่โบสถ์มาให้น้องชบาด้วยแล้วก็ได้ไก่มาด้วยจ้ะ ได้ตุ๋นไก่มาให้น้องชบาเพราะว่าน้องชบาไม่ได้ไปด้วยไง เดี๋ยวขนเข้าบ้านก่อน มืดเลยเราจะให้ดูโอ้ดูแมว ไฮเลียว เฮ้ยมองเห็นไหมเนาะ เราจะให้ดูบรรยากาศกับฟาร์มจ้ะ เรายังชอบเลยเงียบดีจริงๆจ้ะ เอาลีโอหายไปไหนละ ไฮลีโอ เมื่อตะกี้แมวอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ลีโอหายไปแล้ววิ่งไปไหนเราดูเนี่ย เอาของเข้าบ้าน ดูใบไม้ร่วงเต็มเลย หมดเกลี้ยงเลยจ้ะเดี๋ยว ข้าวเหนียวมะม่วงของเรา มีแต่คนมาชมแหววเลยบอกว่าอาหารอร่อยมากๆเลย ข้าวเอ่อข้าวต้มแหววน่ะเขาบอกว่า ข้าวต้มของแหววน่ะอร่อยมากๆเลยมีแต่คนมาชมจ้ะ เอาร่ำรวยลูก ร่ำรวย เราได้อาหารเนาะนี่ มาให้น้องชบาจ้ะนางไม่สบาย เราได้ไก่จะมาให้น้องชบา นางกำลังอุ่นจ้ะเนี่ย อุ่นอาหาร แม่ได้ขนมมาให้ด้วย อาหารที่เหลือในโบสถ์จ้ะทุกๆคนก็พากันแบ่งกันจ้ะคนไหนอยากได้อะไรก็ห่อกลับบ้านจ้ะเราก็ได้คุกกี้มาให้น้องชบาด้วยเนี่ย ขนมของกินเยอะแยะเลยจ้ะก็โบสถ์เพราะว่าต่างคนต่างเอาไปเนาะไปแบ่งกันกินจ้ะ ที่โบสถ์ของเราจะจัดแบบนี้ประจำจ้ะเวลามีงานอะไรแล้วก็หรือว่ามีงานปาร์ตี้อะไรใช่ไหมทุกๆคนก็จะช่วยกันจ้ะร่วมแรงร่วมใจกันคนไหนที่ทำอาหารอะไรเป็นก็พากันทำไปนิดๆหน่อยๆเอาไปผสมกันใช่ไหมเราก็ไป นั่งคุยกันไปนั่งกินกันหรือว่าถ้าคนไหนที่ทำอาหารไม่เป็นหรือไม่สะดวกที่จะทำไปก็ไม่เป็นไรจ้ะขอแค่ไปแค่ตัวแล้วก็ไปนั่งกินด้วยกันจ้ะส่วนอาหารที่เหลือใช่ไหมก็เหมือนเหมือนบ้านเรานั่นแหละก็เหมือนเมืองไทยเราใช่ไหมอาหารไหนที่เหลือก็แล้วแต่คนไหนที่แบบว่าอยากจะเอาไปกินที่บ้านทางโบสถ์ก็จะมีกล่องให้จ้ะมีกล่องให้แล้วก็ให้เราแบบว่าห่อไปกินที่บ้านได้ดูร่ำรวยนี่นี่ ร่ำรวย ได้กินได้กินขนม นี่ข้างหลังเราด้วยเราก็จะมาล้างจานนี่เนี่ยกลับมาจากโบสถ์แล้วก็จะมาล้างจานทำความสะอาดในครัวที่เราทำกับข้าวเอาไว้นี่โลกเลยด้วยเนี่ย บิลลี่กลับมาบ้านแล้วจ้ะ ขับรถไปคนละคัน เพราะว่าบิลลี่ต้องเอาอาหารไปที่โบสถ์ก่อนจ้ะบิลลี่ก็เลย ขับเอาอาหารไปไว้ที่โบสถ์ก่อน แล้วก็ขับรถตามไปกับน้องเจนาต้าเนาะเมื่อช่วงหัวค่ำนี่จ้ะ เสียงรถไถมั้งนี่ เขาจะชอบไถที่กันตอนกลางคืนจ้ะในฟาร์มอะ นู่นอะตรงนู่นอะ ควันกุ๊บเลยตรงนู่น นู่นควันตรงนู่นกุ๊บเลย อ่ะเปิดประตูให้บิลลี่ก่อน You're welcome. เอาแบบลืมถ่าย บิลลี่เอาซุปจ้ะที่แบบทำเนาะข้าวต้มน่ะบิลลี่เอาข้าวต้มไปให้เพื่อนบ้านด้วยจ้ะ เมื่อตะกี้จ้ะบิลลี่ไปบ้านเพื่อนบ้านเอาข้าวต้มจ้ะข้าวต้มโจ๊กที่แบบทำเนาะไปให้เพื่อนบ้านด้วยหม้อนึงจ้ะ พอเอาพอเอาข้าวต้มโจ๊กไปให้เชื่อไหมว่าได้อะไรมา เพื่อนบ้านเหรอจ้ะเจ้าของบ้านเช่าที่เราเช่าบ้านแกอยู่นะ แกก็ให้คุกกี้มาจ้ะด้วย แลกเปลี่ยนกันไปแลกเปลี่ยนกันมายังวะนี่ นี่ นี่จ้ะ ได้ขนมคุกกี้มา เวลาแบบเอาอาหารหรือเอาอะไรไปให้ก็แล้วแต่น่ะ แกน่ะจะเอามาให้แหววตลอดเลยจะเอาขนมคุกกี้ฝากมาให้ลูกๆจ้ะ
ขอบคุณทุกๆคนนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วครอบครัวแหววมาตลอดคลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะเดี๋ยวต้องขอตัวน่ะไปล้างจานก่อนจ้ะไปทำความสะอาดห้องครัวก่อนจ้ะเพราะว่าทำเอาไว้รกเลยไว้เจอกันคลิปวิดีโอคลิปต่อไปจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย น้ำเลยบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบาย